โอเคครับ สวัสดีชาว NIGHT CROW ชาว Soul Land ชาวรักนรกชาว mmorpg กันด้วยนะครับทุกคน น้ำลายไหล วันนี้ เราอยู่กับเกมดีเกมเดิมเช่นเคยครับ Soul Land New World วันนี้เราจะมาทำอะไรกันฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สองทุ่มวันนี้เราจะมีศึก ต่อสู้ของสำนักนะครับคือต่อสู้เจียงเจียงหลินเออต่อสู้เจียงหลินนะฮะออกเสียงผิดหรือเปล่าวะ โอเคครับวันนี้เราจะมาสอนเบื้องต้นในการบอกเจ้าสำนักบอกรองสำนักว่าเราควรที่จะต้องเตรียมตัวยังไงก่อนในเบื้องต้นนะฮะแบบในเบื้องต้นนะฮะฟังเบื้องต้นเท่านั้นนะฮะในเบื้องต้นนะฮะ ฟัง เบื้องต้นเท่านั้นนะฮะไม่ต้องมาคอมเมนต์ แงะเอออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับโอเคแล้วก็กราบสวัสดี ทุกคนที่อยู่เซิร์ฟศูนย์สี่ด้วยนะครับน่ารักทุกคนน่ารักทุกคนครับคอมเมนต์คุยกันได้นะครับข้างล่าง เซิร์ฟศูนย์สี่นะครับแล้วก็สวัสดีทุกคนที่อยู่ทุกเซิร์ฟด้วยนะครับกราบสวัสดีนะครับอืมไปเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเราจะไป บอกวิธีการ เซตยังไงทั้งหัวกิวทั้งรองกิว ทั้งลูกกิวที่ต้องเตรียมพร้อมยังไงกดเข้ามานะครับเริ่มต่อสู้นะครับทุกคนคนที่เป็นหัวกิวต้องสั่งลูกน้องว่า สั่งเข้าไปในกิวเลยครับสั่งเข้าไปในกิวว่า ทุกคนครับ วันนี้ เราต้อง มีต่อสู้เจียงหลิงอย่าลืมเข้าไปจัดทีมไหววานนะครับในสำนักนะฮะของแม่งดีจริงเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าของได้อะไรกันนะ เข้ามาตอนแรกครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับก่อนที่เราจะเซตค่าอะไรก็แล้วแต่ครับเรามาหาทีมเลยครับปั๊บกดตรงแก้ไขทีมขวามือปุ๊บเสร็จ หาทีมที่ดีที่สุดของเราและวางแม่งเข้าไป แล้วเราต้องกดตรงนี้เปลี่ยนทีมปั๊บปุ๊บแล้วก็หาทีมที่ดีแม่งที่สุดในจักรวาลโลกนี้ของเราที่ว่าแม่งใครก็แม่งสู้กูไม่ได้ กดไปครับกดลงไปให้เป็นเซตครับผมผมเอาเป็นเซตแรกนะครับทีมรบที่หนึ่งแล้วก็ เซตทีมรบที่สองลองมาที่สามที่สี่ที่ห้าว่ากันไปนะครับมีเท่าไหร่ใส่ลงไปแต่ทีมที่หนึ่งต้องเก่งที่สุดในจักรวาลโลกนี้ โอเคนะครับนาทอสก็สู้แม่งไม่ได้ต้องทำอย่างนั้นครับเพราะเราไม่รู้ว่ามันวันแรกมันเป็นยังไงครับเพราะว่าสองทุ่มนี้มันจะสู้แล้วเราเซตเสร็จใช่ไหมครับ เสร็จแล้ว ผู้บัญชาการพวกหัวกิวรองกิวพวกหัวอะไรก็แล้วแต่นะฮะ มันก็จะมาสั่งมันมันก็จะมา ค่ายหลักปุ๊บ พวกนายส่ง ส่งลงมาเสร็จแล้วทุกนายมากดไหว้วานนะครับลูกกิวทุกคนมากดไหว้วานลงนะครับไหว้วานตัวที่เก่งของทุกคนลงนะฮะเนี่ยของผมกิวผมทำได้ได้สี่สิบห้าคนเพราะกิวผมเลเวลหกนะจะขึ้นเลเวลเจ็ด หนึ่งเลเวลเท่ากับห้าสล็อตนะครับหนึ่งเลเวลจะเพิ่มได้ทีละห้าสล็อตสั่งลูกกิวทุกคนลงแม่งไปตัวที่เก่งที่สุดของเขาลงเข้าไปเลยครับเสร็จแล้วก็กดไหว้วานเดี๋ยวบักหัวทีมบักหัวกิวบักรองกิวมันจะมาไหว้วานของตัวละครของทุกคน ไปในจุดจุดไหนจุดหนึ่งของมันของมันเองนะครับ เสร็จแล้ว หน้าที่ของลูกกิวเสร็จไปแล้วนะครับคราวนี้หน้าที่ของหัวกิวกับรองกิวมีหน้าที่อะไรนะฮะ หน้าที่มาเดินเส้นทางนะฮะ เนี่ยของผมเซตไปแล้วสมองโคตรโหดเซตไปแล้วครับไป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 เซตจุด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 ไปแล้วครับเส้นทางที่จุดมันจุดจุดได้เก้าสิบเก้าจุดนะครับ เส้นทางแรกที่ผมไปครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บที่ผมเซตมาอย่างนี้เพราะผมหลบกิวนี้ครับหลบเทพสมุทรของเซิร์ฟสามนะครับผมจะได้ไม่ต้องไปเดินการไปเจอกับแม่งไม่ต้องต่อสู้กับมันผมก็มาทางนี้ครับ มาเส้นแรกก่อนครับเข้ามาครับเพื่อจะเข้าไปในพระราชวังตัวนี้นะครับเราจะต้องเข้าไปสุดท้ายเราจะต้องบุกเข้าพระราชวังตัวนี้ครับเสร็จปุ๊บ เซตเส้นทางมาสุดถึงตรงจุดนี้เราเห็นแร่ใช่ไหมครับแร่ก็จะเป็นพวกพลังงอกพลังงานหาหิวอะไรของมันไม่รู้นะครับเพราะเราก็ไม่เคยเล่นครับแต่อันนี้เราไปศึกษามาในเบื้องต้นนะฮะ ฟัง เบื้องต้นเท่านั้นนะฮะ จุดไฟแม่งไปเลยครับเนี่ยปักธงใส่แร่ปั๊บ ปักแม่งธงปักเห็นแร่ตรงไหนปักธงแต่นี้ผมไม่เอานะครับ อ่าเส้นทางที่หนึ่งที่ผมมาปุ๊บเส้นทางที่สองที่ผมจะตีโลภมากลาภหายครับผมแม่งไปสองเส้นทางครับเผื่อแม่งจะฟุกได้สักเส้นทางนะครับ มาครับผมก็ลากเส้นขึ้นมาตรงนี้ครับยึดแม่งให้หมดยึดแม่งตรงนี้ปั๊บปั๊บอืมยึด ยึด ยึดตรงนี้ด้วยมันจะมีแอบแอบตรงนี้ครับมันจะมีแอบแอบผมก็ยึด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 ไปครับยึดยึด อ่าผมก็ยึดไปให้หมด ยึดได้ห้าครับปักธงได้ห้า ปักธงเสร็จแล้วมันเดี๋ยวมันตีกันเองครับ เดี๋ยวมันก็เข้าไปถึงเวลาสองทุ่มของวันนี้เดี๋ยวมันก็จะเดินเข้าไปตีกันเอง สิ่งสำคัญสิ่งสำคัญก็คือ บอกลูกน้องลูกกิวทุกคนมาเอาทีมที่ดีที่สุดลงเสร็จแล้ว มาไหว้วานซะกดไหว้วานเอาทีมที่เก่งที่สุดลงเนี่ยให้มันเยอะๆอย่างนี้นะครับ ลูกกิวก็มีหน้าที่แค่นั้นก่อนครับลงไปเสร็จเดี๋ยวหัวกิวรองกิวไอ้พวกนี้เดี๋ยวมันก็นั่นผมเป็นรองกิวนะครับ อ่าถ้าเซิร์ฟศูนย์สี่ใครอยากเข้ากิวเข้าได้นะครับติดต่อมาในแชทก็ได้หรือในใต้โพสต์ก็ได้นะครับโอเค มันก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับเซตไปก่อนครับเดี๋ยวคราวนี้ก็รอเวลานะครับ รอเวลาว่าสองทุ่มของวันนี้ มันจะมาตีกันครับเดี๋ยวมันก็จะรู้เราก็จะได้รู้แล้ววิธีการเล่นของมันมันเป็นยังไงนะฮะอันนี้เรามาอธิบายเรื่องต้นกับสำหรับพวกรองกิวหัวกิวและลูกกิวที่ควรจะต้องทำอะไรก่อนเบื้องต้นอ่ะเสร็จแล้วของรางวัลของมันก็จะมีอะไรอ่ะเดี๋ยวอย่าลืมครับมันจะมีภารกิจให้ทำด้วยนะครับนี่ออกรบหนึ่งครั้งนู่นนี่นั่นครับแล้วก็จะได้คะแนนเอาไปแลกของนะครับ มีภารกิจของส่วนตัวอันนี้ภารกิจส่วนตัวทำให้ครบแล้วก็ภารกิจสำนักด้วยอืมนี่สำนักก็ต้องทำให้ครบนะฮะพวกนี้ ได้แต้มคะแนนได้แต้มคะแนนแล้ว เราจะเอาไปแลกตรงไหน มาดูกันฮะ แต่ผมออกจากตรงนี้ครับของแม่งโคตรจะดี โคตรดี โคตรดี ใช้คำว่าโคตรจะดีเลยแล้วกันนะอ่ะเราได้แต้มมานะฮะเราก็จะเอามาแลกกันตรงนี้ อืมแลกกันตรงร้านค้ากันเลยทีเดียวป้าบ ร้านค้าร้านค้าอ่า นี่ไงครับต่อสู้ นี่ไง โอ้แม่งเยอะแยะมากมายก่ายกองที่กูเลงไว้ก็คืออันนี้ครับ แล้วก็อันนี้อันนี้โอ้โหเห็นอะไรก็อยากได้ไปหมดเลยแต่ คุณต้องไปทำภารกิจของมันให้มันสำเร็จนะครับทุกคนอ่ะ อย่างนั้นเลยแค่นี้เลยครับวันนี้สองทุ่มเดี๋ยวเราเจอกันแต่ก่อนอื่นนะฮะก่อนที่ผมจะไปเจอกันนะผมขออันนี้ก่อนนะฮะ ขอบอกว่าเซิร์ฟผมโดนรุมครับทุกคนเซิร์ฟผมโดนรุมครับเข้ามานี่ผมเจอเซิร์ฟสาม มันมีแปดทีมแปดแปดพนอ ผมเซิร์ฟสี่ แมวเงาเทพสมุทรเซิร์ฟสาม เซิร์ฟสาม เซิร์ฟสามมันล้อมผมหมดเลยครับคิวเซิร์ฟสามน่ะอันนี้เซิร์ฟสี่ถังทั้งหลายสวัสดีทักถังทั้งหลายถ้าได้ดูคลิปผมนะครับเราเป็นพันธมิตรกันนะครับเราช่วยกันดีกว่าครับตอนนี้เรามีแค่เซิร์ฟสี่สองกิวเท่านั้นนะครับโดนเซิร์ฟสามลุมอีกหนึ่งกิว เซิร์ฟสามอีกหนึ่งกิวเซิร์ฟสามเย็ดเป็ดเซิร์ฟสี่มีสองกิวครับเราต้องรักกันไว้นะครับถังทั้งหลายนะครับรักนะจุ๊บจุ๊บใครชอบคลิป แนวนี้นะครับทุกคน เราก็จะไม่ขออะไรมากครับใครชอบคลิปแนวนี้ ก็เอ้ยเดี๋ยว ถ้าอยากให้ผมรีวิวสายฟรีของไส้กรอกผมขอสามสิบไลค์สามสิบไลค์ผมจะหาตัวมารีวิวเป็นสายฟรีของไส้กรอกมารีวิวให้ดูเพราะผมเป็นไส้กรอกไม่ได้ครับผมเป็นผู้หญิง โอเคถ้าใครชอบคลิป แบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆ กันนะครับทุกคนสวัสดี ครับ วู้ฮู้